งเฮ็ดแบบป้าควรเนาะ ให้ลองเบิ่ง คันสมมุติว่าผ่านแล้วแหม ก็ให้ลงคลิปหลายๆ อย่างบ่ได้ลงเฮาก็คลิปยาวมื้อละคลิปก็ยังดี อย่างบ่มีเวลาสุดๆ เฮาก็มื้อเว้นมื้อ ก็พยายามหามา เอา ตื่นแล้วตินั่น ตื่นมากินข้าวแล้วติสู ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน ช่วงนี้ก็ได้สู่เดือนอยู่ ก็คิดว่ามันสิได้สู่เดือนอยู่ มื้อเช้าได้ 8 เหรียญ เขาอัพให้คือสตาร์ทแรกเนาะ มื้อวานตั้ง 00 มื้อนี้เขาอัพก็ได้ 8 เหรียญ อันนี้สตาร์ทของเดือนใหม่เด้นี่ เดือนกรกฎาคม เดือนอิหยังก็ เดือนที่ผ่านมามื้อหนึ่งแหม เฮ้ย เดือนหยังก็
มิถุนา
เดือนมิถุนานี่ได้ 199 <laughs> เขาหัก 5 เหรียญ ปกติมัน 200 กว่าเนาะ เขาหักหลายแหม ช่วงนี้จักเป็นหยังจั่งหักหลายบ่ฮู้ เดือนก่อนก็หัก 5 เดือนนี้ก็หัก 5 เหลืออยู่ 199 บ่เต็ม 200 ซ้ำ แต่เดือนต่อไปสตาร์ทมื้อนี้ก็คือได้ 8 เหรียญ บางมื้อก็ได้ 10 กว่าเหรียญอยู่ได้ อันนี้คือมื้อใดขยันลงคลิป ถ้าป้าขยันลงคลิป ป้าลงมื้อละ 10 คลิป ป้าก็บ่หลุด 7-8 เหรียญ 10 เหรียญได้ แต่หลังๆ มานี่ยาก ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ ลดลงเหลือ 6 ก็มี เหลือ 7 ก็มี เหรียญก็ลดตาม <laughs> จั่งซั้นละเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน สำหรับไลฟ์นี้ จักลิขสิทธิ์ล่ะคือ บ่ฮู้คือกัน 2 เดือนมานี้ จักเสียงหัวเราะใด จักเสียงเพลงใด เออ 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 เนาะ เออ หลานสะใภ้ก็หาแต่คลิปมาให้ย่าได้เลย หาแต่คลิปมาให้ย่า บัดนี้ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณค่ะ สาวบึงคนงาม มากดเลิฟกดไลค์ให้ป้าควรนะคะ บัดนี้ก็อย่าลืม ลองเบิ่งคือสไตล์ของป้าเบิ่ง เทคนิคของป้าเบิ่ง แล้วมันสิเป็นแบบใด มันสิคือป้าบ่
ไม่ใช่ เมื่อวาน
คันป้าขยันขยันลงคลิปปั๊บนี่
เนี่ยมาหวัดมาอีก
ป้าได้สูงสุดมื้อนั้นได้ 19 เหรียญ อันนี้ถือว่าหมู่เฮามันบ่ปังปานใดเนาะ กะถือว่าพอประมาณแม่นบ่ หมู่เฮาบ่แม่นคนปังคนดังนำเพิ่น ส่ำนี้ก็ถือว่าภูมิใจ มีมื้อหนึ่งได้ 19 เหรียญกว่า 50 กว่าเซนต์ ดีใจจนว่ามื้อเดียวเนาะ หลังๆ มาหั้นก็ลงมื้อละ 11 12 มื้อละ 10 บัดนี้มาเดือนนี้
เอ็มบ่
มื้อละ 5 มื้อละ 6 มื้อละ 7 มื้อละ 8 มื้อละ 9 หากบ่หลุด 5 แต่มื้อสุดท้าย มื้ออัพมื้อสุดท้าย มื้อวันที่ 1 หรือวันที่ 2 วันที่ 1 ตอนแลง วันที่ 2 ตอนเช้าเนาะ ได้ 4 เหรียญขอหรอ มื้อนั้นเลย เพราะว่าสาวเอ็ดก็ให้ 5 เหรียญแล้ว มันได้แค่ 4 เหรียญ มื้อนั้น แสดงว่าเขาหักห้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะคะ กดไลค์กดเลิฟให้ป้าควรด้วยนะคะทุกคน เวลาไล่เหรียญดีไหม เวลาไล่ป้าก็ได้หลายอยู่ บางไล่ป้าก็ได้ 70-80 เซน บางไล่ป้าก็ได้เหรียญหนึ่งกับ 10 กว่าเซน บางไล่ อันนี้คือสูงสุด ต่ำสุดป้าก็ได้ 11-12 เซน ต่อไล่เนี่ย ก็ไคแน่อยู่ เขาตีค่าเป็นเงินบาทให้ มันก็บางคลิปก็ได้ 7 บาท บางคลิปก็ได้ 6 บาท 10 บาท 11-12 บาท หลานมาตั้งค่าเป็นเงินไทยให้รอบหนึ่ง บาดที่นี่มันก็บอกว่า ค่าเงินดอลลาร์ของคุณบ่ตรงกับอันที่ผ่านมา มันขึ้นแหม ขึ้นหว่างมันอัปให้นี่ อัปยอดหลังมื้อประมาณวันที่ 1 ที่ 2 นี่ มันขึ้นว่าเปลี่ยนค่าเงิน ป้าก็คิดว่าย้านว่ามันมีปัญหา เลยมื้อคืนให้หลานกลับเปลี่ยนไปให้เป็นเงินดอลลาร์คือเก่า บัดนี้เป็นเซนเอา บ่ต้องเป็นบาท มันว่าค่าเงินของคุณบ่เหมือนเดิม มันว่าจั่งซี้แหม ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อ อันนี้ก็คือเทคนิคของป้าควรเนาะ อันของคนอื่นนั่นบ่ฮู้ อันนี้คือประสบการณ์จากตัวเจ้าของเอง ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ได้ฮู้ บางคนก็อาจสิบ่ฮู้ บางคนก็อาจสิฮู้กว่าป้าควรก็มี ก็ขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้สำหรับของป้าก็คือป้าไปไลฟ์หมู่เพิ่น เพิ่นถาม ป้าก็เลยมาเว้าในไลฟ์ของเจ้าของประมาณนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะคะ ลาหลายเทื่อละ <laughs>